พอพอเห็นความไม่เที่ยงเราก็ตามดูความไม่เที่ยงเลย เพราะมันเกิดขึ้นกับทุกคน เกิดทุกเวลาด้วยความไม่เที่ยงมันมีอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่มันมี เราเรามองออกไปนี่บางทีหูเรานี่ อาจจะหูอื้อฟังเสียงไม่ชัดเห็นไหมหูมันก็ไม่เที่ยงเลย <laughs> บางคนมองไปนี่ ตาอาจจะฝ้าจะมัวไปอืมมันตาเราก็ไม่เที่ยงเห็นไหม นี่เห็นไหม ร่างกายของคนเรานี่มันไม่เคย มันไม่เคยเป็นปกติสักที จิตของเราก็เหมือนกัน ไม่เคยอยู่สุขอยู่เป็นปกติหรอก ไปโน่นไปนี่คิดไปเรื่อย ถึงอดีตอนาคต อืมเห็นไหม พอพอคิดนี่ถ้าเรารู้ไม่ทันนี่มันจะ เกิดเป็นอารมณ์ต่างๆเรียกว่าฟุ้งไปตามอารมณ์ พอมันฟุ้งไปตามอารมณ์ มันก็เกิดเป็นความอยากในอารมณ์ เรียกว่าตัณหา พอเกิดตัณหา มันก็จะเกิดอุปาทานนี้ตามมาทันที คือเข้าไปยึด ในสิ่งที่มีที่ได้ พอเข้า พอมันเป็นอุปาทานเนี่ยมันก็นั่นแหละมันสร้างภพแล้ว ถ้า <coughs> ที่จริงแล้วการที่เรามามันเป็น ทำอยู่เนี่ยมันเป็นบุญเป็นกุศล แต่จริงๆแล้วท่านจะให้ละ ทำทำก็ ไม่ยึดติดว่าว่าดีว่าทำ ว่าเราได้ทำบุญมันดี ดีกว่าคนโน้นคนนี้เห็นไหมมันเป็นอัตตา นี่ท่านก็ให้ละดีก็ให้ละ ชั่วชั่วยิ่งไม่ทำเลย <laughs> การการทำความไม่ดีนี่ มันทำได้อยู่ตลอดในใน ในแม้กระทั่งวจีกรรมคือคำพูดมโนกรรมความคิดไอ้มโนกรรมนี่แหละมันทำได้อยู่ตลอด เดี๋ยวก็คิด ไปติเตือนคนโน้นคนนี้ไป เกิดเป็นเวทนาขึ้นเกิดความทุกข์ขึ้นกับตัวเอง แต่คิดเรื่องคนอื่นนะ เอาเรื่องคนอื่นมาคิดแต่ตัวเองทุกข์ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ <laughs> บางทีก็คิดดี คิดดีก็เป็นกุศล เรียกว่ากุศลสังกัปปะ แต่มันมันยังไม่เป็นกุศลหรอกเพราะว่ามันเป็นเพียงแต่ความคิด เพราะ ไอ้ แต่ไอ้ความไม่ดีเนี่ยความชั่วเนี่ยมันคิดไปมันก็เกิดขึ้นกับตัวเองเลยคือความทุกข์มันได้รับผลไป เห็นไหม แต่เรารู้ไม่ทันเราก็คิดปรุงไปทั้งวัน กว่ากว่าจะผ่อนกว่าจะมารู้ตัวนี่ก็ มันก็ได้ทุกข์ไปหลายเข่งแล้ว <laughs> อาตมานี่แหละคิดเก่งที่สุดแต่ก่อนคิดไม่ดี พอมาฝึกอานาปานสติ มันไม่คิด <laughs> มันมันไม่คิดมันก็จับตาม ตามที่ตามความ ตามเห็นความเป็นจริงตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็ดำรงชีวิตอยู่ ในในความรู้อันนี้แหละ คือไม่ได้คิดไปอดีตอนาคต ไม่มาดหมายว่า จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้มาดหมายว่าเราฝึก สมาธินี่เพื่อจะเป็นพระอรหันต์เป็นพระอนาคามีอะไรเราก็ทำ ทำ เราก็ทำไปเรื่อยๆเจริญไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ถึงเองเราเดินไม่หยุดมันก็ถึงเอง มันจะมีผลอยู่ในตัว ในการกระทำของเราเอง